ขวางมาแล้ว ขวางมาแล้ว แล้วเนี่ยผมกรรมการกำลังแยกแยกเพื่อมันเกี่ยวขา ถ้าผมทำไงอ่ะ แก้มือได้อ่ะจริง
ไม่พูดหรอก ทำหน้าที่ของเราสนุกพอแล้ว
เอาเลยครับพี่
มาน้องชายเป็นไงความรู้สึกเราหมดยกสุดท้าย
ครับ ก็เสียใจครับ
คิดว่าเป็นผู้คว้าชัยไหมครับ
คิดครับ
จังหวะไหนที่เราคิดว่าเราเป็นผู้ชนะครับ
ก็เตะแข้งขวา
อืม
แข้งขวาเข้าทุกดอกครับ
อืม แล้วพอผลการตัดสินมาให้เราแพ้ไปไงความรู้สึก
ก็ ยอมรับการคำตัดสินของของกรรมการครับ
อืม
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็มาดีครับ มาดีครับ
ไอไอช็อต ยกสุดท้ายอ่ะตอนที่เรา ล้มล้มอยู่ข้างล่างที่เกี่ยวเชือกไว้หน่อยนึงอะนะ
ครับ
ช็อตนั้นเราคิดว่ามีผลไหมครับ
มีผลครับเพราะว่าผมกันขวางไว้แล้วกรรมการเขาแยกแล้วนี่ก็เกี่ยวขา
อืม
อ๋อเรา อ๋อรู้นั้นเรามองว่าเราโดนเกี่ยวขาใช่ไหม
ใช่ผมโดนเกี่ยวขาครับ
สมมติว่าถ้าไม่ไม่ล้มจังหวะนั้นเราคิดว่าเกมจะเป็นจะผลผลจะเป็นไปได้
ก็ผม น่าจะคว้าใช้ได้ครับ
ตอนนั้นเรามองว่าสถานการณ์เราน่าน่าจะดูดีกว่าแล้วเนาะอืมอืมแต่พอหลังจากที่ล้มตรงนั้นเราก็เดินเล่นเกม
ครับผม ครับ
อืมหลังจากนั้นเรามั่นใจใช่ไหมว่าเรา
มั่นใจครับผมได้แข้งขวาแล้วก็ขวางได้ครับ
อืมอืม ก็ถือว่าชกสนุกมากวันนี้นะสุดยอดเลยน้ำหนักนี้มีปัญหาไหมครับเห็นว่าเมื่อเช้านี่เหนื่อยเหมือนกันนะทำน้ำหนัก
ครับผม เหนื่อยครับเพราะว่ารู้ตัววันเดียวครับแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนเช้ามาฝนก็ตกทั้งวันเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือจริงๆพิกัดนี้ไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับเราเนาะแต่ว่าไฟต์นี้การเตรียมตัวน้อยไปนิดนึงก็เลยทำให้ลดน้ำหนักยากหน่อย
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าแบบนี้นี่ไฟต์หน้านี่น่าจะมีโอกาสได้แก้มือกัน
ครับ
ถ้าแก้มือกันนี่น้ำหนักไหนดี
น้ำหนักน้ำหนักไหนก็ได้ครับ
น้ำหนักไหนก็ได้
ครับผม
โอเคก็อยู่ในเกณฑ์ได้นะสิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ
สิบเอ็ดสิบสองทำได้ป่ะผมต่ำสุดเท่าไหร่
ได้ครับ ต่ำสุดก็ร้อย ร้อยเก้าครับ
ร้อยร้อยเก้ายังทำได้
ครับ
สูงสุดนะครับปล่อยแบบเต็มเต็มเลยโอ้ร้อยเก้ามาร้อยสิบสี่เลยก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
อืม
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้องวันนี้
ก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับที่ติดตามหลานย่าโมก็ผมทำเต็มที่แล้วครับ ไฟหน้าไฟหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
โอเคครับน้องสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ หลานย่าโมนะครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีครับทำได้ดี